สวัสดีค่ะ สาวลาวเมืองสกลนะคะ สาวภูไทนะคะพี่น้อง สิพาพี่น้องมากินตำมะโถค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดูนั้น อ่อนซ้อนนะคะ เพิ่นว่าเนาะ มานะคะ มากินนำเดียวนะคะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอย่างแซ่บนะ เพิ่นว่าเนาะ นั่น ได้การค่ะพี่น้อง มา มา มานะคะ เป็นอาหารว่างได้เลยนะคะ คุณนะ ชอบอะไรที่เป็นตำนะคะพี่น้องเนาะ กินได้เบิดนะคะเพิ่นว่า ตำมะโถนะคะ นะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอีสานแล้ง เยอะจุงแหน พี่น้องมาเบิ่ง วัฒนธรรมยังโจโก น้ำโขงยังไหลอยู่จนๆ มันละแห้งบ่ได้นะเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเนาะ กระเทียมโทนนำพี่น้องเอ้ย จัดไปเพิ่นนะ เพิ่นนะ เนื้อแน่นได้พี่น้อง กระเทียมโทนนะคะ เบิ่งดูเพิ่นนะ มีแต่แนวอยู่แนวกินเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง วัฒนธรรมยังโจโก น้ำโขงยังไหลอยู่จนๆ มันสิแห้งบ่จั่งใด ซั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ส้มซี้นนะ ส้มซี้น ได้การ อ่ะ อดใจไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยนะคะ วางกล้องซะก่อนนะคะ ไปกินตำมะโถกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ